สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมีข่าวข้อมูล Artifact เซตใหม่เมืองนาฐานมาฝากนะครับ อย่างแรกเลยคือพวก Artifact เซตเมืองน้ำนะครับ จะสามารถแลกเกลือนะครับในโต๊ะได้ตั้งแต่เวอร์ชัน ห้าจุดห้า เลยนะ คือไอ้พวก Stronghold นะครับ มันจะเข้ามาในเวอร์ชัน ห้าจุดห้า เลย ถือว่ามาไวมากนะครับ ส่วน flag ที่กำลังจะมาใหม่นะครับ ของเมืองนาฐานนะ เซตแรก สอง ชิ้นนะครับ จะเป็น damage กระโดดทุ่มนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เหมาะจะเอาไปใส่ให้พวกเซลล์ดีลุกเจียหมิงอะไรพวกนี้มากเลยนะครับ ทีมป้านกอะนะ ส่วน สี่ ชิ้นนะครับ หากกระโดดทุ่ม เราจะได้ stack มา หนึ่ง stack นะครับ ชาร์จตีได้ สอง stack นะครับ กด skill ได้อีก สอง stack นะครับ รวมเป็น ห้า stack แต่ละ stack จะให้โบนัส damage กระโดดทุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หก วิ เวลาคิดแยกกันนะครับ หมายความว่าเราจะต้องกดทั้งหมด ถ้าอยากได้ stack เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จตี การกระโดดทุ่ม การกด skill ให้ถูกศัตรูนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ได้ หก วิเนาะ เออ เราต้องกดทุกอย่างเนี้ยทุกๆ หก วิ ทุกๆ หก วินะครับ เพื่อให้ stack การกระโดดทุ่มของเรามันเต็มนะ หมายความว่าถ้าหากว่าเราเล่นเจียหมิงนะครับ เรากด skill พุ่งไปใส่ศัตรูโป๊ะนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นแล้วก็ทุ่มลงมาตุ้มนะครับ เราก็จะได้ stack สาม stack จากการกด skill สอง stack นะครับ แล้วก็ทุ่มอีกหนึ่ง stack เนาะ รวมแล้วเราก็จะได้ buff สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แปลว่าถ้าไม่ใช่ตัวเฉพาะทางนะครับ ที่ทำมาให้สามารถกดชาร์จตีก่อนกระโดดทุ่มเนี่ย ตัวส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็คือ สาม stack นะครับ ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สอง ชิ้นอีก ยี่สิบห้า ก็รวมเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม พวกเซลเจียหมิงดีลุกนะครับ ถือว่าได้ damage เพิ่มขึ้น ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีนะครับ เอ่อ เท่าที่เห็นเขาลองกันในเซิร์ฟ test ตอนนี้คือมันแรงกว่าเซตเดิมที่เคยมีนะครับ อืม แต่ว่าไม่เยอะหรอกทุกคน <laughs> มันก็แรงขึ้นกว่าเซตเดิมนะครับ แต่มันไม่ใช่แบบแรงเพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก อืม แรงแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แรงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ สำหรับใครที่มีเซตเดิม flag สวยๆอยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าใครที่ใส่ผสมผสมมั่วๆอยู่เงี้ย เออ เราก็ผสมสองชิ้นนะพี่ว่าน่าจะดีนะครับ ส่วนตัวอย่างเวเนซ่านะครับ เออ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ต้องแบบชาร์จโดดอะไรเงี้ยครบนะครับ แล้วมันก็จะได้ stack เต็มเนาะ มันก็จะรวมแล้วมันจะได้โบนัสกระโดดทุ่มทั้งหมดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็น flag ที่ดีที่สุดสำหรับเวเนซ่านั่นเองนะ เรียกได้ว่าไอ้ flag เซตนี้มาเนี่ยทีมป้านกหุ้นขึ้นนะ เออ หลายๆตัวละครที่ใครชอบเอามาเล่นกับป้านกนะครับ เออ ตอนนี้พอมี artifact นี้มาบวกเข้าไปอีกนะครับ มันก็คูณเบอร์เข้าไปอีกนะครับ damage ป้านกที่จะ buff ขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมเลยนะ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็นเซตน้ำแข็งนะครับสองชิ้นก็เพิ่มโบนัสน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าสี่ชิ้นเนี่ยดูแปลกๆหน่อยเขาบอกว่าถ้าหากพลังงานเท่ากับศูนย์นะครับแปลว่าเราต้องล้างพลังงานออกให้เกลี้ยงก่อนตัว normal attack นะครับหรือว่าการโจมตีปกติเนี่ยกับตัว ulti นะครับจะมีความแรงเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออโดยที่ถ้าสมมุติว่าเราไปตี normal attack นะครับทำให้ buff normal attack มันทำงานเนี่ย buff ulti ก็จะโดนหยุดชะงักไปก็คือ ulti ก็จะไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเราไปกด ulti ก่อนนะครับแล้ว ulti ไปโดนมอนปุ๊บ buff ulti ทำงานตัว buff normal attack ก็จะไม่ทำงานนะครับมันจะทำงานได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคนนะเอ่อทำ off field ก็ได้นะครับ on field ก็ได้ซึ่งตัว ulti เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกด off field ได้อยู่แล้วนะครับเออไม่ว่าจะเป็นพวกเย่หลานซิงชิวนะครับอายากะหรือว่าพวกวางวงต่างๆนะครับมันทำงาน off field ได้อยู่แล้วพวกนี้แต่ว่า ความยากของมันคือการทำให้พลังงานเท่ากับศูนย์ทุกคนเออตอนเรากด ulti ปั๊บเนี่ยตัว buff artifact มันทำงานอยู่แล้วครับพอเรากด ulti ปุ๊บ พลังงานมันจะโดนดูดใช้ไปใช่ไหมมันก็จะเหลือศูนย์ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าระหว่างที่วงมันทำงานอยู่แล้วมันมีเม็ดพลังงานลอยเข้าตัวปุ๊บมันจะหยุดเลยไหมอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่พี่สงสัยมากว่ามันจะหยุดเลยไหมถ้ามันหยุดเลยเนี่ยมันจะทำให้กลายเป็นว่าหลายๆตัวละครอ่ะ มันใช้ยากนะมันใช้ยากเพราะปกติเรา อี คิว นะครับเพื่อให้พลังงานมันเข้าตัวนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ ulti มันทำงานจริงๆส่วนใหญ่เราก็จะมีพลังงานประมาณครึ่งหลอดนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บพลังงานไว้รอ run rotation รอบต่อไปใช่ไหมเออกลายเป็นว่าถ้าเราใส่ artifact เซตนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับเปรียบเทียบกันกับการใส่ emblem ทุกคนสมมุติเรามีฟื้นฟูหนึ่งร้อยสี่สิบอายากะอย่างเงี้ยเราก็ได้ buff จาก emblem ขั้นต่ำก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละซึ่งก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับเออแล้วถ้าสมมุติไอ้พวกที่ฟื้นฟูสองร้อยกว่าเนี่ยมันได้ buff ulti หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้น emblem มันก็ให้เยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย fact ใหม่นี้อาจจะ สู้ emblem ไม่ได้นะครับสำหรับตัวละครเดิมๆนะแต่ว่าตัวละครที่กำลังจะมาใหม่นะครับอย่างเช่นสเกิร์กอย่างเงี้ย ที่ว่าบางทีสเกิร์กอาจจะมีอัลกอริทึมของการเป็นแบบตัวละครธาตุมืดนะครับเออทำให้ไม่สามารถใช้พลังงานธาตุได้นะครับ เออก็จะมีแบบ ulti แบบพิเศษแยกออกไปเหมือนเทพไฟอ่ะเออเทพไฟก็ไม่ใช้พลังงานอ่าของกระแสพลังใช่ไหมเออใช้โฟจิสตัลนะครับในการกด ulti ที่ว่าเนี่ยตัวของสเกิร์กก็อาจจะคล้ายกันนะครับเออที่อาจจะไม่มีหลอดพลังงานเลยนะครับหรืออาจจะมีอัลกอริทึมที่ใช้ลดพลังงานตัวเองให้มันเหลือศูนย์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าสามารถกด ulti ได้ถ้าพลังงานเหลือศูนย์อะไรเงี้ย เอออาจจะเป็นแบบนั้นแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ย artifact เซตนี้อาจจะทำมาเพื่อสเกิร์กตัวเดียวเลยนะที่ว่าอาจจะมีแค่สเกิร์กตัวเดียวที่ใช้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ